จำหน่ายเกมของแท้ถูกที่สุดแล้วได้ทันที ไปหาดูได้ครับที่ Storetopup หรือว่าถ้าจะคุยกับร้านไปหา Storetopup ที่ใน Line แอดได้ครับ ลิงก์จะอยู่ข้างล่างนะครับกำลังมองหาที่เติมเงินในเกม FIFA 16 หรือว่าเกมอื่นๆ ราคาถูกไปดูได้ครับที่ MMOROG แล้วถ้าใช้รหัสของผม N94 คุณจะได้ลดอีก 6%ครับ ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ Channel inat94 กับ Dead by Daylight กันอีกเลยนะครับผมวันนี้สำหรับ Dead by Daylight วันนี้นะครับผมจะเปลี่ยนบรรยากาศมาเล่นเป็นฆาตกรกันดีกว่านะครับผมจะไม่เป็น Survivor แล้วครับผมจะเปลี่ยนมาเล่นเป็น Killer ฆาตกรนั่นเองครับมา let's go โอเคครับผมมากันเลยฆาตกรครับเป็นฆาตกร ผมอาจจะไม่เก่งๆนิดนึงนะครับกับฆาตกรเนี่ย เพราะผมไม่ค่อยเล่นครับ อ้าวเจอละหนึ่งคนครับ เอาปิดอะไร นี่แม่งไล่ไอ้คนนี้เลยดีกว่า มันจะหลบอะไร จะหลบอะไร ไหนวะ นี่แน่มันอยู่ใกล้ๆผมเอง เอ๊ะฮุกอยู่นี่ แต่เราต้องอยู่ใกล้ๆนิดนึง เผื่อมันช่วยกันอะ นี่ไง เจอแล้วมึงไอ้ดอก ช่วยกันละ แม่งช่วยกันนู่นแล้วครับ เฮ้ย จะมา body block มา body block เหรอ ไอคนนี้เลยครับ มาครับผม โอ้ไม่โดนได้ไงวะ เนี่ยมันไม่โดนได้ไงวะพระเจ้าต้องไปใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ มาห้อง VIP เลย อย่างนี้ก็ต้องห้อง V ดิ มีป่ะห้อง V ไม่มีวะไม่มีใกล้ๆนี่วะ อยู่ไหนกันวะ อ้าว โอ้ไม่โดนว่ะ เนี่ยมึงจะหนีไปไหนเว้ย ฆาตกรล่าครับ จะหนีไปไหนมึงอ่ะ ตายได้แล้ว ตายได้แล้วบอกว่าตายได้แล้วก็พอดิ ตายเนี่ยแขวนครั้งนี้ตายแล้วเนี่ยผมว่า เจอละไอ้ดอกเจอละ เจอแล้วครับหนึ่ง ฟันมาละหนึ่งอันหนึ่งครั้ง ไหนอีหนูอยู่ไหน นี่ไง วิ่งล่อหน้าเลยเหรอฮุกอยู่นี่ด้วยครับ ฆาตกรไว้ครั้งแรก อะไรดอก เฮ้ย มันฮิลโคตรไวเลยวะ อะไร จะไปไหนหนู จะไปไหนอีหนู จะไปไหนอีหนู สองคนก็ดีแล้วครับเกมแรกเนี่ย ค่าสองเนี่ย นี่ผมไม่แคมนะ ขนาดไม่แคมนะครับ ว่าไง ว่าไง ว่าไงด้วย มา ล่าต่อครับ ตายให้หมดเลย มา ตายหมดเลย หมดทีมเลยมา เดี๋ยวมันต้องมาช่วยกันนะมันรักเพื่อนครับมันรักเพื่อน ตีให้ล้มเลยมะ โอเคมันอยู่ตรงนู้นครับ เดี๋ยวให้คนนี้ตายก่อนเรียบร้อย อะไร รู้ด้วยรู้ด้วยรู้มึงตายแน่ เดอะไวท์เหรอไม่หนีไม่พ้นครับหนีไม่พ้นหรอก หนีไม่พ้นหรอกบอกแล้วหนีไม่พ้นหรอก3 คนครับผม มามันจะรักเพื่อนมาช่วยกันหรือเปล่า พกใกล้ๆประตูนี่พอดีครับ เอา เฮ้ย ติดว่ะ มา รักเพื่อนหรือเปล่า เห็นอะไรเมื่อกี้แวบแวบ เห็นอะไร ตายหมดแน่ ตายหมดทีมแน่ครับ ไอ้แน่ตายหมดทีมแน่ มาเลยดูไว้ ไอ้ดูไว้ มึงจะวิ่งไปไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดว่ะ ดูไว้เอ้ยดูไว้ จะวิ่งไปไหนดูไว้ ดูไว้ ดูไว้จะวิ่งไปไหน เคลียร์ครับ ปล่อยให้มันอยู่ตรงนี้ โอ้ยอันนี้อยู่ใกล้ๆด้วยนะ ที่อันเนี้ยครับที่รับอ่ะ ออกได้เลยนะเมื่อกี้ โอเค ตายหมดครับผม The Wraith เว้ย ผมไม่ค่อยชินเท่าไหร่ครับกับฆาตกรอ่ะ ผมชินเล่นอันนี้ Survivor เยอะกว่าครับแต่เกมแรกฆ่าได้4ครับ สวยงามเลย มากันเลยครับผม อีกเกมหนึ่งครับอีกเกมหนึ่งครับมันสนุกดีครับเป็นฆาตกรเพราะ ผมแม่งกลัวครับโดนไล่อะไรแบบนี้ <laughs> เป็นฆาตกรเราไม่ต้องกลัวครับใครไม่มีใครไล่เราครับเราไล่เขาครับผม ก็สนุกอยู่นะครับแต่ผมชอบ Survivor เยอะกว่านิดนึงด่านนี้ไม่รู้นะเป็นยังไง Let's go เว้ย โอ้ยแมปนี้กว้างมากอะ โอเคมา มึงจะไปไหนมึงจะไปไหน มึงจะไปไหนจะมาจุกที่นี่ มา เจ๊กที่อะไรวะ มานี่บ้าเจ๊ก ไอ้เจ๊กมานี่ ไปไหนเลย จะอะไรได้ยินเสียงได้ยินเสียงครับผม มันซ่อมไปแล้วเว้ย1 generator อะไรจ๊ะ ไปไป เราต้องมา take care คนนี้ครับเดี๋ยวมันมาช่วยกันนะ ภาพเหมือนมัน delay นิดนึงว่ะ มาดิ อะไรมึงจะมาซ่อมกันทำไมตรงนี้ ไป อุ้ยไม่โดนได้ไงวะ เอาไฟฉายมาทำไมเว้ย ไปไหนละ นี่ไง เจค เสร็จผมแน่มึง ล่ามึงมาเร็วเว้ย จะหลบไปไหนไอ้น้อง ทำเสร็จแล้วแหละ เอามันวิ่งไปนู่นแล้วครับ ประตูอยู่ไกลกันมากนะฆ่าได้2ครับเกมที่2นี่ ประตูอยู่อีกนู่นน่ะ อะไรมึงเล่นมาเล่นมาเล่นมาเล่นนะ เล่นแบบนี้เดี๋ยวโดน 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 มันออกแล้วเว้ย No อุ้ย โชคมันดีนิดนึงครับ โอ้โหมีโชคมากผู้หญิงคนนี้โอเคนะครับท่านผู้ชมก็สำหรับ Dead by Daylight ของผมวันนี้จบไปก่อนแค่นี้นะครับก็วันนี้ผมเปลี่ยนบรรยากาศนะครับใน Dead by Daylight มาเล่นฆาตกรดูครับดูว่าเป็นยังไงก็โอเคอยู่นะก็สำหรับ Dead by Daylight วิดีโอของผมวันนี้นะครับจบไปก่อนแค่นี้อย่าลืมก่อนจะไปกดปุ่มไลค์ปุ่มแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ผมหน่อยนะครับข้างล่างวิดีโอนี้เลยแล้วมาพบหาผมได้ที่ Facebook inat94 นะครับผมลิงก์ของผมจะอยู่ข้างล่างแต่สำหรับวันนี้นะครับผมลาไปก่อนแค่นี้สวัสดีครับผมมันไล่ผมครับมันไล่ผมครับ มึงซ่อมไปเลยอะ ให้มันล่าผมเนี่ยมึงซ่อมไปเลย ที่โปรดของผมครับ